เอาละ จานโอมอัดปลาละใหญ่ไหมจาน เช็คสายด้วยไปซ้ายหน่อยไปซ้ายหน่อยเช็คสายก่อนเออย้ายค่อม
เฮ้ย
โอเคระวังเข้าตอนนะซ้ายมีดงนะ นี่ครับ หน้าที่พี่มี่ก็เตรียมต้มมาม่าจานก็อัดปลาไป
กาแน่นอน
โอ้ยกาแน่นอน เป็นไงครับจานดูซ้าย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 เช็คให้ดีเช็คให้ดี
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
กล้องดูสายดิดูสายกล้องดูสายเนี้ยเออ ออกขวาหน่อยเข้าซ้ายเข้าดงแล้ว
เอ้ย
ลงเหรอ
เร็ว เร็ว
ยกไว้ยกไว้ ข้ามหัว
พี่มีต่างกันเนี่ย
ว่ามัน พันยังไงวะ
โอ้ยปลาหมอ
อุ้ยหมออุ้ย หมอใหญ่
จานเต็มเย็นจาน
โอ้โหหมอใหญ่หมอใหญ่
พอพอพอ อู้ใหญ่ตัวเริ่มเลย
อืมหมอใหญ่หมอใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้น
ใส่เท่าปลานิลดิ
ไม่จานยกลง เอากล้องพาดไปนู่น
โอ้โหใหญ่ไหมอาจารย์หมอใหญ่ไหม
เอาไป
เข้าอีกรอบใช่ไหม
ใช่อีกรอบหนึ่ง เอามากลับไปนู่น
ตัวเดียวพันมั่วไปหมดเลย
ว้า
อือหือ
อาจารย์ไปกด
ถ่ายรูป
เอาไปถ่ายรูป
กดเองเดี๋ยวได้ไปถ่ายรูปโอ้โหหมอใหญ่ ใหญ่มาก
โหลาน
อือหือมโหฬารเลยอ่ะ โอ้ยกินไอเม็ดเขียวนี่ว่ะ
เม็ดเขียว
ไอเม็ดเขียวพี่มี่เนี่ย
ไปสองตัวนะ
เหลืออยู่แค่สองตัว
อือหือหมอใหญ่หมอใหญ่
แบ่งเหลือไปใส่อันอื่นแทน
สุดยอดเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูป มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เอาให้ได้นะอย่าอย่าเลิกนะ อย่าเลิกนะ เอออย่าเลิกนะอย่าเลิกนะ โอ้ยอย่างมันนะ อย่างมันอย่างมัน ไอ้ครั้งไอ้ครั้ง นี่ไอ้ครั้งไอ้ครั้ง อือโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เป็นไงล่ะเจอจานโอมเข้าไปครั้งใกล้ครั้งอ่ะอยู่ นี่เจอจานโอมเข้าไปเป็นไง เฮ้ยได้อยู่โอ้ยจานโอมต้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยฝีมือนี่ว่า เอ้ยฝีมือนี่ว่าโอ้โห
เอออ้วนอยู่
อืมมา แล้วมาแล้วตัวแรกตัวแรก อุ้มขึ้นมาเลย นี่จานโอมอุ้มขึ้นมาเลยครับ หมายเกาะแพขุนช้างนี่ใหญ่ไหมจาน
ใหญ่ครับ
อืมยอด สุดยอดมาก
ฟิคิลเลอร์
เออพี่คิลเลอร์ อยู่ดิอุ้มดิโอ้โห
สะบัด สะบัดไหมเนี่ย
อืมระวังอ่ะ ไม่ต้องอุ้มอ่ะโอเคอ่ะปลดเบ็ด
อุ้ย เกี่ยวคอปากเอง
อืมอ่าโอเคใส่เอาสวิงตักไปใส่สวิงเอาสวิงเข้าไป
เนี่ย
ไม่ต้องเอากระชังนี่ เดี๋ยวใส่กระชังเอาใส่สวิงไว้ก่อน เออนั่นแหละ
อุ๊บ แล้วก็
ไป อืมไป
แล้วก็
จุ่มน้ำไว้แป๊บหนึ่ง <laughs>
โคหนักเลย
ฮะ
โคหนัก
นี่ครับหมายเกาะนะครับหมายเกาะ
ไม่ก็ไม่ก็แค่คุณช้าง
แพขุนช้าง
ไม่ก็แค่คุณช้าง
เหยื่ออะไรครับเหยื่อ
ไม่เลอร์
ฟิชคิลเลอร์นะครับปลามันจะไม่ค่อยตื่น โอเค